สนับสนุนโดย Toyota Bus ทุกบริการกด หนึ่งสองหกแปด โชว์รูมคุณภาพมาตรฐานบริการ
วันที่ หก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา สิบเอ็ด นาฬิกา ที่กองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี จังหวัดนนทบุรี พลตำรวจโทไตรรงค์ผิวพันธ์ ผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พร้อมด้วยพลตำรวจตรีวิวัฒน์คำชำนาญ พลตำรวจตรีธินกรรังมาศ พลตำรวจตรีศิรากาญจนรักษ์ นำทีมแถลงข่าวจับกุมครูระดับประถมศึกษา ผู้เคยได้รับรางวัลดีเด่นหลังพบพฤติกรรมบังคับนักเรียนให้กระทำอนาจารในห้องเรียน และถ่ายคลิปวิดีโอไว้ พลตำรวจโทไตรรงค์เปิดเผยว่าการจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากกลุ่มงานต่อต้านการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ต ได้รับการประสานงานจากศูนย์ประสานงานช่วยเหลือเด็กหาย และเด็กถูกล่วงละเมิดแห่งชาติของสหรัฐอเมริกา พบว่าภาพเด็กชายถูกล่วงละเมิดทางเพศที่ถูกอัปโหลดผ่านระบบคลาวด์ของแพลตฟอร์ม Google Drive เมื่อตรวจสอบหมายเลข ไอ พี Address พบว่าต้นทางมาจากประเทศไทย จึงส่งข้อมูลให้ตำรวจไซเบอร์ทำการสืบสวน ต่อมาพลตำรวจตรีศิรากาญจนลักษณ์ พร้อมด้วยชุดสืบสวน กลุ่มงานต่อต้านการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ต ได้ทำการสืบสวนจนพบว่าผู้ต้องหาเป็นครูประจำชั้นระดับประถมศึกษาของโรงเรียนแห่งหนึ่งในอำเภอกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์เจ้าหน้าที่จึงรวบรวมพยานหลักฐานและขอหมายค้นศาลจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ก่อนเข้าตรวจค้นบ้านพักของผู้ต้องหาในพื้นที่ดังกล่าว จากการตรวจค้นเจ้าหน้าที่ตรวจยึดโทรศัพท์มือถือและอุปกรณ์เก็บข้อมูลภายนอก Internal เอช ดี ดี ความจุ สอง เทราไบต์ ซึ่งเมื่อตรวจสอบพบว่ามีไฟล์ภาพและคลิปลามกอนาจารของเด็ก ทั้งเด็กหญิงและเด็กชาย รวมเกือบ สองหมื่น ไฟล์ นอกจากนี้ยังพบว่าผู้ต้องหามีการถ่ายคลิปเองอีกจำนวนมาก โดยมีเหยื่อเป็นเด็กนักเรียนชายอายุระหว่าง แปดถึงสิบสี่ ปี ที่สามารถระบุตัวตนได้ แปด ราย ข้อมูลจากการสืบสวนพบว่าผู้ต้องหาเป็นข้าราชการครูที่เคยได้รับรางวัลเชิดชูเกียรติในระดับเขตพื้นที่การศึกษา เนื่องจากมีผลงานการสอนเชิงประจักษ์มาก่อน เบื้องต้นเจ้าหน้าที่ตำรวจได้แจ้งข้อกล่าวหา ครอบครองสื่อลามกอนาจารเด็กเพื่อประโยชน์ทางเพศสำหรับตนเองหรือผู้อื่น ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองเด็ก ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ทางนี้เจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการสอบสวนขยายผล ว่าผู้ต้องหามีการเผยแพร่สื่อลามก หรือมีผู้ร่วมกระทำผิดเพิ่มเติมหรือไม่ รวมถึงตรวจสอบว่ามีเด็กที่ตกเป็นเหยื่อเพิ่มเติมอีกกี่ราย
วิวัฒน์คำชำนาญ รองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พลตำรวจตรีธินกรรังมาศ รองผู้บัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี พลตำรวจตรีศิลา กาญจรักษ์ ผู้บังคับการตรวจสอบและวิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยี พร้อมด้วย ผู้บังคับบัญชาแขกผู้มีเกียรติ และพี่น้องสื่อมวลชนทุกท่านครับ ในนามตัวแทนสำนักงานตำรวจแห่งชาติ โดยกองบัญชาการตำรวจสืบสวนสอบสวนอาชญากรรมทางเทคโนโลยี เจอคลิปอีกนับหมื่น ตามนโยบายรัฐบาลโดยการจัดการปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติยุค Digital Disruption โดยนางกลุ่มงานต่อต้านการล่วงละเมิดทางเพศต่อเด็กทางอินเทอร์เน็ต กองบังคับการตรวจสอบและวิเคราะห์อาชญากรรมทางเทคโนโลยี หรือไทแคก สนธิกำลังกับเจ้าหน้าที่ Destiny Rescue International มูลนิธิ Our Rescue และเจ้า
วันนี้นะครับเป็นผลการปฏิบัติของ ทีมงาน กองบังคับการตรวจวิเคราะห์ข้อมูลอาชญากรรมทางเทคโนโลยีของตำรวจไซเบอร์นะครับ ภายใต้การนำของท่านพลตำรวจตรีศิลา กาญจนลักษณ์ ท่านผู้บังคับการนะครับและ ชุดปฏิบัติการ ป้องกันการล่วงละเมิด ทางเพศแก่เด็กและสตรีของตำรวจไซเบอร์เรานะครับ ในเคสนี้นะครับเราได้รับการประสานข้อมูลนะครับ มาจากศูนย์ประสานงานช่วยเหลือเด็กหายและเด็กถูกละเมิดแห่งชาติ การปฏิบัติการ ซึ่งกรณีนี้นะครับผมได้นำเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ที่ทาง รัฐบาล ทางท่านผบตรนะครับให้ความสำคัญเกี่ยวกับผู้กระทำความผิดนะครับที่มีการ ใช้ประโยชน์กับเด็กนะครับมีการล่วงละเมิดทางเพศเด็กมีการ หาประโยชน์จากการเผยแพร่คลิปลามกอนาจารเด็กและสตรีนะครับ ทางตำรวจไซเบอร์เรานะครับได้ประสานการปฏิบัติ เมื่อได้รับทราบข้อมูลแล้วนะครับจึงได้ลงพื้นที่ทำการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐาน จนนำไปสู่การจับกุมผู้กระทำความผิด เราพบว่าผู้กระทำความผิดเนี่ย เป็นคุณครูนะครับแล้วก็เคยได้รับรางวัลคุณครูดีเด่นด้วย และล่วงละเมิดเด็กที่อยู่ ในโรงเรียนก็ต้องถือว่าเด็กนี่อยู่ภายใต้การ ปกครองดูแลของคุณครูท่านนี้ ได้ทำการล่วงละเมิดเด็กเนี่ยหลายครั้ง และที่น่า สลดใจก็คือล่วงละเมิดภายในสถานศึกษาที่ตนเองเป็นครูอยู่ด้วยนะครับ การจับกุมครั้งนี้นะครับเราได้ตรวจพบพยานหลักฐานอีกจำนวนมากนะครับ ในรายละเอียด ของการจับกุมการสืบสวนนะครับผมจะขออนุญาตให้ทางท่านผู้บังคับการนะครับและคุณสุดาทิพย์ได้ชี้แจงต่อพี่น้องสื่อมวลชนครับ
เป็นไฟล์รูปภาพเนี่ย จำนวนจำนวนนับหมื่นรูปภาพอาจจะเป็นพฤติกรรมส่วนตัวที่ ที่ผิดธรรมชาตินะครับ แล้วก็ มีพฤติกรรมล่วงละเมิดต่อเด็กด้วยนะครับ ส่วนรายละเอียดการเข้าตรวจค้นการจับกลุ่มและรายละเอียดที่ได้จากการซักถามนะครับ เด็ก จะขออนุญาตให้พลตำรวจเอกรุ่งโรจน์ ซึ่งเป็นผู้นำในการตรวจค้นจับกลุ่มคนนี้เป็นผู้อธิบาย
ก็ เคสนี้นะครับก็สืบเนื่องจากทาง ทางเราเนี่ยได้รับแจ้งนะครับจากตามที่ท่านผู้จัดการได้นำเสนอไปนะครับก็คือศูนย์ประสานงานช่วยเหลือเด็กหายและเด็กถูกละเมิดแห่งชาตินะครับของประเทศสหรัฐอเมริกา หรือว่าเรียกสั้นๆว่า เน็กเมก นะครับซึ่งทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเราเนี่ยได้เซ็น เอ็ม โอ ยู นะครับของเขาเนี่ยก็จะมีการตรวจจับนะครับ โซเชียลมีเดียที่เป็นสัญชาติอเมริกานะครับเมื่อพบว่ามีการอัปโหลดนะครับสื่อลามกอนาจารเด็กเข้าไปในระบบของเขาแล้วนะครับเขาจะ ทำการตรวจวิเคราะห์เบื้องต้นนะครับ อย่างเคสนี้นะครับก็ พบว่ามีการถ่ายมีการล่วงละเมิดเด็กผู้ชายนะครับรีบแจ้ง มาทาง ไทแคกนะครับของไซเบอร์นะครับ ท่านผู้จัดการท่านผู้บังคับการก็รีบสั่งการให้ผมกับทีมงานนะครับทำการ สืบสวนนะครับจนสามารถระบุตัวตน คนร้ายได้นะครับว่าก็เป็นครูที่โรงเรียน แห่งหนึ่งนะครับแล้วหลังจากที่เรานะครับขอหมายค้นเข้าไปตรวจค้นตรวจค้นนะครับก็พบทั้งภาพนะครับที่ได้รับแจ้งมาจากเน็กเมกนะครับรวมถึงภาพอื่นๆที่ครูท่านนี้มีการถ่ายเก็บไว้นะครับแล้วก็มีการดาวน์โหลดไว้อีก เกือบจะ สองหมื่น ไฟล์นะครับก็ถือว่า เป็นการตรวจค้นที่ได้จำนวนสื่อลามกอนาจารเด็ก ที่ค่อนข้างจะเยอะนะครับในส่วนของการช่วยเหลือเยียวยาดูผู้เสียหายนะครับที่เป็นเด็กนะครับทางเราได้ร่วมกับทางมูลที่ Destiny Rescue นะครับก็คือคุณสุดาทิพย์นะครับได้มีการสัมภาษณ์ คัดแยกเด็กผู้เสียหายนะครับซึ่งคุณสุดาทิพย์เนี่ยก็มีการร่วมกับทางพมนะครับแล้วก็บ้านพักเด็กจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับรายละเอียดของเด็กแต่ละคนนะครับ ขออนุญาตให้คุณสุดาทิพย์นะครับ เล่าได้เอาแค่แค่ที่สามารถที่จะนำเสนอได้ครับ
ขออนุญาตนะคะ ชั้นประถมนะคะ อายุก็ประมาณ แปดขวบนะคะ ถึงสิบขวบ แล้วก็ ที่เราเจอเนี่ยมีประมาณแปดคนนะคะ สัมภาษณ์ไปแล้ว ไม่ครบนะคะ ประมาณเจ็ดคน แล้ว บางคนก็คือมีอาการตัวสั่นนะคะ แล้วก็ไม่กล้าที่จะพูด มีคนมากมายถามค่ะว่าทำไมเด็กถึงไม่พูดนะคะ เพราะว่าเด็กกลัวนะคะ กรณีแบบนี้คุณครูเนี่ยได้กระทำการละเมิดอนาจารเนี่ยมาระยะเวลาหลายปีแล้วนะคะไม่ใช่รุ่นนี้รุ่นแรกมีก่อนหน้านี้ด้วยแต่ว่าเด็กไม่กล้าพูดนะคะจากการสัมภาษณ์เหตุเกิดที่โรงเรียนนะคะทั้งทั้งหมดเลยทุกคนพูดเหมือนกันหมดเลยนะคะแล้วก็ น้องไม่อยากที่จะเปิดเผยนะคะว่าเขาเป็นใครแต่ว่า เราก็ได้มีการประสานงานช่วยเหลือต่อไปนะคะแล้วก็ เราก็ยังไม่หยุดนะคะก็ ประสานงานกับพม.ว่าถ้ามีอะไรให้ช่วยนะคะก็สามารถที่จะติดต่อมา แต่อยากที่จะ ยกประเด็นหนึ่งนะคะก็คือการที่ ผู้ปกครองเองจะต้องระมัดระวังนะคะถามไถ่ลูกนะคะไม่โทษเขานะคะเวลาที่เด็กเกิดปฏิกิริยาแบบผิดปกติเงียบผิดปกติหรืออะไรแบบนี้ลองถามเขาดูนะคะแล้วก็ ถ้าเกิดความไม่ไว้ใจหรือเกิดข้อสงสัยเนี่ยสามารถที่จะถามเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องหรือว่าแจ้งมาทางไซเบอร์ไทยแขกนะคะหรือตำรวจได้เลยนะคะ
ทางตำรวจไซเบอร์เรานะครับ จะขยายผล ดำเนินคดี ทุก กรรมทุกวาระนะครับทุกครั้งที่ผู้ต้องหารายนี้ได้มีการทำละเมิดกับเด็กนะครับ อย่างน้อยนะครับ ที่ปรากฏในคลิปเนี่ยแปดคนเนี่ยก็ถือว่าต้องดำเนินคดีแล้วนะครับ ในแต่ละคนเนี่ยถ้าปรากฏภาพกี่ครั้ง เราจะทำรายงานสืบสวนจะกล่าวหาดำเนินคดีเพิ่มเติมเป็นรายครั้ง นะครับ แล้วก็จะ ไม่หยุดนะครับจะร่วมกับทางคุณสุดาทิพย์นะครับในการ ที่จะต้องหาเหยื่อที่เคยถูกกระทำในอดีตนะครับและพร้อม ที่จะ ให้ข้อมูล พร้อมที่จะมาให้การกับทางเจ้าที่ตำรวจนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่ ผู้กระทำมีอาชีพมีสถานะที่ครอบงำเด็กเป็นผู้ที่ต้องดูแลความปลอดภัยกับเด็กกลับมากระทำการล่วงละเมิดเด็กซะเองนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญ ข้อหานะครับ ที่เราจะขยายผลดำเนินคดีนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การกระทำชำเรา การอนาจาร การหน่วงเหนี่ยวกักขัง การแสวงหาประโยชน์จากเด็กนะครับ และก็โดยเฉพาะ ผู้กระทำเป็นผู้มีอำนาจเหนือเด็ก จะต้องรับโทษบทหนักนะครับในส่วนนี้จะดำเนินการอย่างเด็ดขาด ทุกข้อหาทุกกรณีครับ ก่อนนะครับในเบื้องต้นเนี่ยเราตรวจสอบว่า มีการจัดเก็บอยู่ในเฉพาะข้อมูลส่วนบุคคลของเขา นะครับ
ว่ามีการกระทำอย่างนี้มาหลายปีอะค่ะ ถ้าตรวจสอบย้อนหลังแล้วพบผู้เสียหายมากขึ้นค่ะ จะมีการประสานผู้เสียหายมาแจ้งความไหมคะ หรือว่าสามารถดำเนินคดีได้เลย
ใช่ครับ ก็ต้องอย่างไรก็ต้องประสานผู้เสียหายมาให้การยืนยันก่อนนะครับ แล้วก็ เราจะมีการ ดำเนินคดีนะครับทุกกรณี ทุกการกระทำเป็นรายครั้งเลยนะครับเป็นรายครั้ง
โทษขั้นต่ำกี่ปี
ข้อหานี้โทษหนักนะครับ
ก็อย่างครับก็อย่างถ้าเป็นกรณีเป็นการกระทำต่อลูกศิษย์นะครับก็ก็จะรับโทษจำคุก ตั้งแต่ห้าถึงยี่สิบปีนะครับถือว่าเป็นโทษหนักนะครับมีโทษขั้นต่ำนะครับก็คือ under เนี่ยห้าเลยครับ เขาให้การรับสารภาพ ทุกข้อหานะครับ ก็น่าจะเป็นรสนิยมทางเพศของเขานะครับก็เราจะเห็นอย่างอย่างถ้าสักสองสัปดาห์ก่อนก็จะมีคุณครูที่ใส่หน้ากากใช้ location โรงเรียนนะครับก็คิดว่าน่าจะเป็น เป็นความชอบในลักษณะเดียวกันนะครับอย่างนี้ก็มีการนำเด็กนะครับเข้าไป ล่วงละเมิดในบริเวณโรงเรียนนะครับทั้งห้องสมุดทั้งโต๊ะทำงานของเขาเองนะครับ ก็ที่เราพบตั้งแต่แปดถึงสิบสี่ปีนะครับ
เด็กสถานที่ต้องเป็นโรงเรียน
จากการตรวจสอบเบื้องต้นนะครับเจอเฉพาะในโรงเรียนครับ
เด็กแปดคนที่ตกเป็นเหยื่อถูกกระทำอนาจารในช่วงเวลาไหน ภายในหนึ่งปีพบแปดคนหรือว่าช่วงเวลาไหน
ในช่วงเวลาหมายถึงว่าแต่ละวันใช่ไหมคะในช่วงเวลาเรียนค่ะ
ภายในหนึ่งปีนี่คือแปดคนเลยเหรอครับหรือว่า
ย้อนหลังไปตั้งแต่เขาบรรจุก็ประมาณ เจ็ดถึงแปด ปีค่ะ เกิดขึ้นมาเรื่อยๆมาเลยค่ะ
ต่อเนื่องมาตลอด ต่อเนื่องมาตลอดแต่แปดคนเนี่ยคือช่วงเวลาปัจจุบัน นะครับ
เขาใช้อำนาจในความเป็นคุณครูของเขาในการที่เรียกเด็กมาแล้วก็เด็กก็ไม่กล้าปฏิเสธนะคะจากคำ สัมภาษณ์นะคะคือเราก็ไม่แน่ใจว่าทำไมน้องไม่ปฏิเสธเขาบอกว่าเขาเรียกแล้วก็บอกว่าอย่าบอกใคร ค่ะ
เห็นว่าให้เงินเป็นค่าตอบแทน
ให้เงินเป็นค่าตอบแทนใช่ค่ะสี่สิบบาทถึงร้อยบาทค่ะ ต่อครั้งนะคะ
คือปกติต้องเรียกอย่างนี้ครับอย่าเรียกค่าตอบแทนเลยถ้าค่าตอบแทนเสมือนว่า บอกเด็กว่าเดี๋ยวจะให้เงินนะแล้วเด็กยินยอมแต่ลักษณะนี้นะครับ คุณครูเนี่ยมีอำนาจเหนือเด็กอยู่แล้ว คุณจะพูดอะไรก็ได้มีวิธีการที่จะบังคับ ข่มขืนใจนะครับแล้วเด็กเนี่ย เป็นกลุ่มที่เปราะบาง อยู่ในภาวะที่ ไม่มีวุฒิภาวะเพียงพอที่จะต่อต้านกับผู้มีอำนาจเหนือกว่าอยู่แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้เงินเนี่ยคือให้ผมว่าน่าจะเป็นค่าปิดปากหรือเพื่อให้แก้เกี้ยวมากกว่าหลังจากที่คุณกระทำการล่วงละเมิดกับเด็กและเยาวชนแล้วครับ
เคยรับทราบมาบ้างหรือว่าผู้ปกครองเคยรู้เรื่องแล้วก็แจ้งไปยังโรงเรียนมาบ้าง
เท่าที่สัมภาษณ์นะคะ โรงเรียนไม่ได้รับทราบ แล้วก็ผู้ปกครองก็เพิ่งมารู้ตอนที่มีน้องคนแรกบอกเมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วค่ะ รายละเอียดไม่แน่ใจว่าเปิดเผยได้ไหมคะ
คือเป็นช่วงเวลาที่นักเรียนอยู่ใน โรงเรียนอยู่ในความปกครองดูแลของคุณครูในโรงเรียนนะครับคือช่วงเวลาก่อเหตุเขาก็คงต้องเลือกช่วงเวลาที่เหมาะสมแล้วก็ปลอดคนนะครับ
อยากทราบว่าข้อมูลที่ได้มาค่ะเด็กๆส่งตรวจสอบหรือว่ามีผู้แจ้งเด็กๆไหม
ข้อมูลที่ได้มานะครับเป็นการตรวจสอบร่วมกันนะครับในกระบวนการที่เราจะต้อง ปกป้องคุ้มครองดูแลเด็กนะครับทางมูลนิธิทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขามีวิธีการในการตรวจสอบเขานะครับ
คือเขามีการอัปโหลดข้อมูลในระบบแล้วเด็กๆก็ไปเจอ
ถูกต้องครับ
พฤติการของครูรายนี้เนี่ยเขามีการแต่งตัวเป็นคอสเพลย์อะไรเพื่อเด็ก
ไม่มีครับ
ในเบื้องต้นนะคะเขาทำมาแบบเจ็ดแปดปีแล้วถ้าสอบย้อนหลังการครูมันต้องมีการสอบก่อนนะคะในตอนระหว่างที่สอบนะคะได้สอบข้อมูลย้อนหลังครูไหมคะว่ามันมีการกระทำที่ล่วงละเมิดหรือว่าในโรงเรียนมีกฎหมายอะไรที่ก่อนที่เขาจะมาประจำการ
เรื่องนี้คงจะต้องประสานกับทางสถานศึกษานะครับที่เป็นต้นสังกัดต่อไปนะครับก็คงเป็นแนวทางที่ผู้เกี่ยวข้องจะได้นำไปพิจารณานะครับ ครับ ก็จะเรียนเพิ่มเติมนะครับนิดเดียวนะครับอยากจะประชาสัมพันธ์จาก Facebook อ้างว่าทาง Facebook ของคุณเนี่ยจะถูกลบเนื่องจากละเมิดลิขสิทธิ์การค้าหรืออะไรก็ตามนี่คือข้อความที่ใช้ในการหลอกลวงเลยนะครับ แล้วก็ ยาวๆอย่างนี้นะครับ อย่างนี้ขอยืนยันว่า เป็นของปลอมนะครับ จุดสังเกตครับ นะครับท่านดูนะครับลิงก์ปลอมเนี่ยมักจะสะกดคำผิดๆถูกๆนะครับแล้วโดเมนเนี่ยจะเป็น .xyz นะครับ xyc เนี่ยนะครับ ทางแพลตฟอร์ม Facebook นะครับประกาศมานะครับว่าเขาจะไม่ขอข้อมูลส่วนตัวใดๆ หรือขอให้ผู้ทำตามขั้นตอนที่เขาส่งข้อความมาใน inbox นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่มีการกดลิงก์ ที่ส่งมาใน inbox เด็ดขาดนะครับอันนี้เป็นของพวกมิจฉาชีพหนึ่งก็คือหลอกขอข้อมูลส่วนตัวท่าน สองนะครับอาจเป็นไปได้คือเมื่อได้ข้อมูลส่วนตัวท่านแล้วก็จะเตะท่านออกจาก Facebook ตัวเองแล้วเขาก็เข้ามายึด แล้วก็ทำการแรนซัมหรือเรียกค่าไถ่ Facebook ของท่านหรือนำ Facebook ของท่านนะครับซึ่งมีผู้ติดตามจำนวนมากหลักหมื่นหลักแสนเนี่ยไปขายนะครับแจ้งเตือน พี่น้องประชาชนผ่านพี่น้องสื่อมวลชนในวันนี้ด้วยนะครับขอบคุณครับ
ครับ ก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ
ขอบคุณครับ
สำหรับการ